สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งวันแล้วครับ จากตลาดสีลมของเรา วันนี้เป็นวัน
สนิท วัน
โอ้ยวันพุธครับ วันนี้วันพุธครับ
วันพุธ
วันพุธ เอ่อ
หัว
เอามาจ่ายกับข้าวกันอีกวันแล้วครับ ที่ตลาดของเราจากสีลมบ๊ายบายสวัสดีจ้า เชิญเลยครับเชิญเลยจ้า
สวัสดีค่ะขายดีมากเลยค่ะ
จ้า
อยากได้น้ำอะไรมีหมดนะคะ น้ำกระชาย น้ำยะนางน้ำเก๊กฮวย
จ้า
น้ำกระเจี๊ยบ
โอเคครับ
เจ้านี้เขาดีจริง ๆ
ครับผม จ้าเออเรื่องกระชายก็ดีนะครับ ตลาดของเราเนี่ย มีหลายอย่างมีผลไม้มี ดอกไม้นะครับดอกไม้ก็ร้านเก่านี่แหละเจ้าเก่าเหมือนเดิม อ่า เช่นกับข้าวกับปลาก็ด้านนี้เหมือนเดิม
เดี๋ยวไอ้ช่วงประมาณบ่ายสองโทรเตือนผมอีกทีผมกำลังจะ
นะครับ
ช่วงบ่ายสองเนี่ยผมจะอยู่ประมาณอยู่สี่แยกคอกวัวโทรอีกที
เชิญครับเชิญเชิญ สีลมของเราอ้าวจะเสี่ยงโชคก็มีนะนี่
ย้ำอีกทีป้องกันลืม นะ
ลอตเตอรี่
สองสี่ตอนนี้มาแรงที่สุดนะตอนนี้อันดับหนึ่ง
เช่นว่าผัดไทยอะไรอะไรก็มี
สองสี่กับเก้าแปด สองสี่สองสี่สองสี่สี่สองแรงที่สุดเลขน้ำหนึ่ง
มีแต่ของอร่อยอร่อยครับ จากสีลมของเราอ่ะ
อันนี้ผมเห็นคนตั้งแต่วันก่อนแล้วผมไม่ว่าผมนึกว่านึกว่าจะนึกว่าจะไม่ดังมันดังโอ้โหคนหาเยอะมันความมาซื้อ
ชอบใจถูกใจก็ กดไลค์
โอ้โห สองสี่แล้วก็เก้าแปดแปดเก้า
สับตะไคร้กันด้วยนะครับ ขอบคุณ
เก้าแปดในเลข